สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผม มิสเตอร์ Beast เอ็ม ซี Casting Game อีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็อยู่เกม Kirby Nightmare in Dream Land ใน part ที่ เจ็ด กันแล้วนะครับ ในเรื่องราวใน part ที่ เจ็ด นี้จะเป็นยังไงนั้นไปรับชมกันเลย Let's go เล่นได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ยัดเค Orange Ocean อยู่ไหนนะ เมื่อกี้นี่ไง ตึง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 เอ้ย เกือบ มาแล้ว นี่ หลบได้เฟ้ย ไม่ได้หลบ แค่โจมตีกลับ ตายซะ อื้อ ทางนั้นน่าจะไปต่อได้ น่าจะเป็นทางเอาของ นั่นไงเล่า เอาของจริงๆมาแล้ว ฮะ เอ้ย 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 แก อยู่ในน้ำสู้ฉันไม่ได้หรอก ถึงตัวฉันจะอ้าว เออ นี่ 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 คือจุบ โอ้ ชิต ไปแล้ว เออ เออ เอาอีกแล้วเหรอ ไม่ เออ ตาย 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 อ่า มาแล้วโทร จับเบี่ยงเลยจังหวะนี้ โคตรโทร นี่ ตาย ตาย โอเค ไอ้หอย รอด อือหือ ชัดเจนบนหัว ไปซะ นี่เรียบร้อย จังหวะนี้เราก็โทรใหม่อีกรอบ นี่ตาย เป็นไงล่ะ เดี๋ยวสต็อปก่อนนะครับ โอเค ลุย อืด อ่า มันไม่ไฟ มันไม่ไฟก็ปล่อยมันไป มาแล้ว อืม อดเลยโทรกู ปล่อยมันไปเถอะ ปล่อยมันไป อย่างที่เป็น อุ้ยจุ๊บ อืม เกือบ เกือบ โอ้ my gosh นี่เลย ได้เลือดเต็ม แล้วก็ชีวิตเราไอ้ข้างล่างนั้นเอาไงวะ ไม่รู้ รู้แค่ว่าไปต่อดีกว่า อะจื๊บ นี่ ช็อตไฟฟ้า นี่ ช็อตไฟฟ้า นี่ มาเลย นี่ไฟสีฟ้าเหรอ สู้สายฟ้าที่อ้อมคอยซูเปอร์ไซย่าไม่ได้หรอก เออ เฮ้ย ซูเปอร์ไซย่าคุณหลุดแล้ว พ่นคืน อ้าว ไม่เห็น เอาเสียงขึ้นดีกว่า อืม น่าจะมีเสียงขึ้นมาอีกสักหน่อยแล้วนะ เฮ้ย ดาบ my sword sword for me เอาดาบมาให้ฉัน โอเค นี่ขึ้นไปได้ชั้นหกกระจอกหนู <coughs> ได้ร้อยแต้มเอง ขี้งก โอเค ไปลุยกันต่อ น้ำตก อะจืบ นี่ ฟันได้หมดแหละ ฟันแปลว่าสนุก แล้วก็ฟันต่อไป ฟัน โอ้ย เชี่ย no bitch hey you bitch no นี่ เดี๋ยวมันก็ respawn เองมั้ง เย่ respawn แล้ว เอามา ถ้า respawn ได้แล้วก็เอาได้เรื่อยๆ ไอ้กบบ้ายืนบนนี้ได้ยังไงฟะ เอออดเลยเชียวโอ้โห เกือบโดนแล้วไหมล่ะ ฟัน อ้าว เจ็บชิป เอามา ส่งมา สาม สอง หนึ่ง บิน เออ เอ้ย หนีได้พอดี นี่ตายซะ อ๋อ ไอ้นั่นมันค้างอย่างนั้นก็ปล่อยมันไปเถอะ อาจึ๊บ อาจึ๊บ แม่มด อุ๊ย โอ้ ชิต โอเค รอด เอา เดี๋ยว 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 ไอ้ทางนั้นไปได้นี่หว่า เออ นึกว่าไปไม่ได้ ฮึบ นี่ เอิ่ม คือ กลับไม่ได้นี่หว่า มันต้องใช้ค้อน แม้ก็หิน แต่เราไม่มีไง เออ ชิปเป่ง ชิป เอ้ย เกือบ นี่ ซูเปอร์แมนนะ อืม หลบอยู่นั่นแหละ ไอ้ ไอ้ตัวนี้ wind walk ได้ มันอาจจะโผล่มาใกล้ๆเรา แต่มันก็ไม่โผล่ งั้นก็ไปต่อ ไปต่อ อึด จึ๊บ แน่ วิชาหลบแบบขั้นเทพ จิ้ม โอ้ เชิด แย่ล่ะ แย่แล้ว เฮ้ย โอ้ no my gosh ไม่เป็นไร เอา เราเอา ยู เอฟ โอ ก็ได้ โอ้ย นี่ เอาแกก็ได้ อะจือฟึบ นี่ เป็นไงเล่า พายุก็สู้ได้เฟ้ย เอ้ย ไม่ค่อยชอบ เอาล่มมา ล่มป้องกันได้ เนี่ย เอาเชี่ย เอา อย่างนี้ก็ได้เหรอ อู้จุ๊บ นี่ ป้องกันได้ทุกอย่างเว้ย ที่หล่นมาจากบนหัว อู้ชิต ดาบ ดาบ เอาดาบมา I love sword นี่ ตาย โดด อ๋อ ได้ชั้นเจ็ดกากกว่าเดิมอีก บิช โอเค ชั้นต่อไป หมายเลขสาม เข้าไป โอ้ย นี่ตายซะ เอาเลือดมา เรือโจรสลัด ฉันจะต้องเป็นราชาโจรสลัดไปได้เลย เออ ได้ไฟมาแทน อือหือ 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 ที่จริงตัวนี้ไม่ต้องสู้ก็ได้ เพราะมันลงได้อยู่พื้นข้างล่าง นะก็ยังมี หาอะไรอีก พูดอะเฮียอะไร เอ้ย เอามา ลงไม่ได้นี่หว่า แต่มันให้ขึ้นตรงนี้ โอ้ยหา วิ่ง นี่ฟาด เอ๊ะทางอะไรวะเนี่ย ค่อยไป ค่อยไป บอกว่าค่อยไป ค่อยไปว่าฉัน ฉันไป แต่ยังไม่ไปตอนนี้ ฉันแปลว่าแดก โอ้ยเชี่ย ฉันแปลว่าแดก ฉันแปลว่าแดก ฉันลืม ทำ ซะที่ไหน ฟระ นี่ ลืมทำหาอะไรวะ บินเอา ทุบ นี่ หัวแตก เอาประตูเล็กก่อนแล้วกัน ไม่รู้มันใหญ่เท่ากันหรือเปล่า หาเอ้ย เสียเลือดเลย นี่ไอ้หา ทำเลือดตูรถ อ้าว ไอ้เชี่ย อะไรวะ อะไรของพวกเอง อื้อจุ๊บ มันมาจากข้างหลัง แล้วมันก็ อืม กวนตีนอีก กูไม่เอาก็ได้ โอ้ชิต เอาหา อะไรวะ นี่ ดับเบิลคิว ไปไม่ได้วะ ไปไม่ได้วะ เฮียอะไรวะ อื้อจุ๊บ หลบได้ ฮะฮะฮะ ว้าว motherfucker อู้ นึกว่าจะหายไปต่อหน้าต่อตาซะแล้วนี่ มานี่ อุ๊บ ขึ้นได้เหรอ ไม่ได้นี่หวะ นึกว่ามันให้ไต่เชือก เหมือนกับบันได แต่มันก็ไต่ไม่ได้ โอ้ยเชี่ย อู้ เกือบ เกือบ นี่ ค้อนแม่งตีช้าชิบหายเลย จะตายค้อนตีช้าเนี่ย โอ้ย นี่คือสาเหตุที่ไม่ค่อยชอบใช้ค้อน เพราะมันตีช้า นี่ไงดาว ดาว โอ้ my star โอ้ย หา โดดก็ไม่ถูก นี่ ตริง ไปเกาะไหนก็ไม่รู้ อยู่บนเรือจะดีกว่า จุ๊บ นี่ ตายซะ ไอ้โง่ Stupid man โอ้ กูนี่โง่เลย Shit โอ้ my goodness นี่ ตายซะ แม่งเลยเลือดเหลือหนึ่ง นี่ โดดขึ้นมา เอาโห กูโง่อีกแล้ว กรุณากด A เพื่อกระโดดที่สูงยิ่งขึ้นเพื่อรับแต้มคะแนนโบนัส กูไม่เอา กูวิ่งแล้ว จังหวะนี้ ไม่วิ่งไม่รอด อือหือ อือหือพ่น นี่จัดการ อือหือ น้ำ นี่มันอะไรกัน อู้ชิต อ้า อือหือ ตายห่าเลย ไม่เป็นไร วิ่งสี่คูณร้อยไปแล้ว จังหวะนี้ เคอร์บี้กำลังนำ มันมีแข่งกับใครฟะ ใครนำก็เรื่องของ เออเออเออ อ้าว โดดก็ไม่ถึงเอามา นี่ โอ้ชิต โฮลี่ชิต เฮ้ย ไปไหน ดับ โอ้ my god ตายซะไอ้พวกโง่ สไลด์ สไลด์ทางนี้ต่างหาก โอ้ย หล่นไปไหนแล้ววะนะ โอ้ ต้องไปเอาบีมมาก่อน โอ้ย เชี่ย เอ้ย โอ้ย หาเอ้ย ไปหมดแล้ว มอนเตอร์ไปหมดแล้ว โอ้ ส่งพลังของแกมา เออ เฮ้ย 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 เราลืมไปไม่ใช่ปุ่ม มันเป็นโพชั่น งัน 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 โอ้โห เอาซะเยอะเลย เอามาสักอันสิ เอาไม่ได้เหรอ ตัวนี้ตายไปซะ จะเอาดาบ ไอเลิฟซอส เพราะว่าซอสมันฟัน สนุกดี ฟันแปลว่าสนุก แล้วก็ฟันต่อไปเรื่อยๆ แล้วทางนี้หาแล้ว อ๋อ หล่นลงมา อ๋อ อะจืบอะจืบแน่ ฮันแน่ หลบได้ อึ๊บ อืม สุดยอด สุโกยเดสเน่ รอด รอด บนนี้ บนนี้ โอ้โห เฮี้ยมาก มันเฮี้ยมาก หลบ นี่ หลบได้ เอิม นี่ไงแล้ว โพชั่น อุ้ย อุ้ย แย่ แย่ บิน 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 บินเร็ว โอ้ย เชียร์แล้ว เชียร์แล้ว โอ้ย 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 ไอ้เหี้ย โอ้ย อ้าว ทำไมบางลูกไม่หล่น โอ้ โอ้ เลือดเหลือสองนี่ วิ่งสี่คูณร้อยต่อ สี่คูณร้อยจังหวะนี้ อือหือ ยังนำอยู่ ไอ้เหี้ย โดดเพื่อ อืม ขึ้นชั้นสี่ แปดร้อยแต้ม ตึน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 ไปดูกันต่อเลย อือหือ นานแบบนี้ อือหือ มาเลย น้ำแข็ง ต้องการของแข็งใช่ไหมไอ้พวกนี้ ของแข็งแข็ง แต่มันไม่แข็งเท่าไหร่ โอ้ย โอ้ย หาแม่งเอ้ย มานี่ โดด โดดแต่หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรมา นี่ไง โอเค เฮ้ยจุ๊บโอ้ชิต เอาน้ำแข็งมา ไอซี มันอยู่ไหน โอ้ไอเลเซอร์อยู่นี่ เจ้าเลเซอร์ตัวร้าย ไปแล้วไอพวกนั้น อู้เชี่ยโอ้อดได้ potion อ้าวอย่า โอ้ no my sword ดาบไปหมดแล้วอ้าวยังเหลืออยู่ตัวหนึ่งนี่วะ โอเค ปล่อยมันไป เรียบร้อย กำลังลุ้นอยู่ว่าจะ กินทั้งหัวมันได้ไหม อุ้ย อืม ไปชิดกันเกินไป เสียเลือดเลย ฮึบ หาเอ้ย วิ่งไวไปไหน นี่มันต้องสูตรนี้ สูตรเดิม เกียน ไหมอ้าวเฮ้ย มันจะหล่นลงมาแล้ว หรือเปล่าวะ ไม่หล่นนะ ไม่หล่นก็ดี อึ๊บ อืม หลบได้ จะวิ่งเร็วไปไหนอีพวกนี้ อึ๊บ ออกไป โอ้โห โชคดีไม่มาเหยียบหัวเรา โอเค ไปกันต่อ จืบ ชั้นห้าเอง โอเค ด่านที่หกแล้ว บอสหรือไม่ ไม่ใช่บอส ลุยต่อไป อูชิต อือหือ เกือบ โอ้เชิด เลือดเหลือหลอดเดียว ลดเสียงหน่อยดีกว่า เพื่อใส่เสียงดนตรี ตายเลย สัตว์เลย ขอโทษทีมีคำหยาบ อ้าว วิ่งเร็วไปไหนไอ้พวกบ้านี่ สายฟ้าสีเหลืองซุปเปอร์ไซย่าหรือไงฮะ อีตัวนี้ก็ไปไกลๆเอาดาบมา กูรู้เลย กูว่าแล้ว ผมนี่พ่นหนีเลยพอรู้ยังไง มันก็ต้องมีการสปอน บินใหม่ เออ กวนตีนดีนะ กระจืบ ถ้าเพื่อนๆทางบ้านสนใจก็เอาไปใช้ได้นะครับ วิธีนี้ โอ้ยูโรสีทอง ต่างจากเดิมตรงไหน ไม่เอาดาบเท่กว่า อันนี้ก็มาจากแล้ว โอ้โห สองลำ ถ่ายให้เขาช่องสามช่องเจ็ดช่องแปดดูหน่อยแล้ว ช่อง โอ้ย มา จากไฟใช่ไหม จัดให้ โอ้ชิต มึงเนี่ย โอ้ชิต เอา เวน ชิปหอยแล้ว เออ โดนจิ้มตายเลย มันจะเยอะไปไหนฮะ ยู เอฟ โอ ถ้าเรียกร้องความสนใจนักก็มาเลย พวกบ้า เป่าทิ้ง ที่อย่างนี้ไม่มี What the fuck ที่เวลาอยากได้มันไม่มี เวลาไม่เชิญมันมีทำไม พ่นไป ทางไหน ข้างบนดีกว่า จืบ เฮ้ย ทำไมต้องมาเจอพวกเองสองทนด้วย ทำไม why นี่ มอบมอบ อืม หลบได้ นี่เองก่อนเลย เอามา ระเบิดปรมาณูตาย เอามา โอเค ลูกอมเหรอ แต่เวลาสี่คูณร้อยโอ้โหหูหูเกือบ สี่คูณร้อยไทม์ อืม คายหมด ไม่มีใครขวางข้าได้ ใช่ไหม จัดการ อ๋อ มันทำลายบล็อกเหล็กไม่ได้เหรอ ช่างมัน ก่อน โอ้ my god น่าจะเก็บไว้ใช้ช่วงนี้นะ ว่าไหม โอ้ย โอ้ย พ่นไม่โดน โอ้ย เกือบโดนค้อนมาละ เอาจุ๊บ ไม่ใช่ค้อนลูกตุ้ม โอ้ย อ้าว ทำไมตายทั้งคู่วะ นี่มี skill สะท้อนกลับหรือไงฮะ เคอร์บี้ อุ๊บ ไหนอีกตัวเดียว หรือว่ามีอีกวะ นั่นไงเล่า น่าจะประมาณอีกตัวหนึ่งด้วยแหละ อ่ะจืบ หลบได้ อ่า ยังมีอีกตัวจริงๆด้วย นี่ บวกประชิดเลย บิน โอเค อ่า ด่านบอสละ หาที่ เป็นพลังธาตุอะไรมาหน่อยสิ เฮ้ เดี๋ยวกลับมาแป๊บเดียว โอเค ไปเลือกอาวุธมาเรียบร้อย ไปสู้บอสกันเลย let's go นั่นไง เอามันมีอาวุธให้ตั้งแต่แรกนี่หว่า มาเลยเมตาไนท์ ฉันไม่กลัวนาย เพราะเราเคยไฟกับนายมาก่อน อุ้ย ภาคก่อนนายยังเทพกว่านี้เยอะเลยเนาะ เออ หลบได้ อู้ชิต เอาเลือด เอาทำไมดาวไม่กระเด็นวะ นี่ โคตรเท่ เอ้ย เย้ โอ้ชิต อ่อน อ่อน อ่อนให้มันไม่ได้ อ้าย ไม่น่าอ่อนให้มันเลย ที่จริงจะฆ่าได้นะ แต่ไปลีลาทำไมวะ โอเค มันมีดาบให้ตั้งแต่แรก ไม่ต้องห่วง Don't worry อู้ชิต ฟันจากข้างหลัง ฟันจากข้างหลัง อือหือ เราหันหลังฟันยังโดนเลย สุดยอด เคอร์บี้ ไร้เทียมทาน นี่ นี่ เราต้องสู้ด้วยความ โอเค เราไม่มีทางแพ้อยู่แล้วล่ะ เมื่อกี้ว่าจะสู้ด้วยความแบบ อืม สูสี แต่มันก็ไม่สูสี เพราะเราเอาจริงในรอบนี้ สูสีมากไปโดนมันตัดชนะไปก่อนเลย เรนโบว์รีสอร์ท ตึง อืม โอเคครับ สำหรับ part นี้ก็ต้องจากกันไปเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกัน part หน้าครับ Subscribe for next part and thanks for watching and bye bye ก็ เจอปืน
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have?